สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ คำว่า ดงข้าว ฝนซิมซิม ขนมโก้ ผ้าโจงกระเบน ถุงน่อง ยางหนังสติ๊ก ฮึ๊อือ รถเครื่อง ขึ้นเทิกนะครับ เรามารู้ความหมายของคำเหล่านี้กันเลยนะครับ ดงข้าวนะครับก็หมายถึงว่า เมื่อเราหุงข้าวด้วยเตาถ่าน เราเช็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ นำข้าว สวยที่เราได้ ขึ้นไปอังไฟนะครับ ก็คือเหมือนกับเราเอาไปอบ ให้น้ำนะครับให้กับข้าว เพื่อให้ข้าวละอุนะครับแล้วก็สุก โดยไม่เปียกไม่แฉะนะครับเขาเรียกกันว่าดงข้าวนะครับ ฝนซิมซิมก็หมายถึงว่า ฝนที่ตกมาปล่อยๆนะครับไม่แรงมาก ขนมโก้นะครับก็หมายถึงขนมล้ำนะครับที่กิน ฝืดขอมากนะครับขนมล้ำ ผ้าโจงกระเบนนะครับก็หมายถึงว่า ผ้าหางผ้าโจงหางหรือว่า ผ้าหางกระเบนนะครับ ที่คน ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ของเพชรบุรี ชอบนุ่งกันนะครับ ย่ายาย นะครับจะชอบนุ่งผ้าโจงกระเบนนะครับ ถุงน่อง นะครับก็หมายถึงว่า ถุงเท้านะครับ ที่เราใส่กันนะครับ ยางหนังสติ๊กนะครับก็หมายถึง ยางรัดแกงหรือว่าหนังยางที่มีวงขนาดเล็กนะครับสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีส้มสีเหลืองบ้างนะครับ ฮึอือ ฮึอือก็แปลความหมายว่า ไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไปกินข้าวไหมฮึอือ ไปดูหนังไหมฮึอือ นะครับ ก็ เหมือนประโยคปฏิเสธนะครับก็คือว่าไม่ไป ไม่ไปไหนทั้งนั้นไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือ ใช้คำว่าฮึอือ นะครับ รถเครื่อง ก็หมายถึง รถมอเตอร์ไซค์สองล้อนะครับ ที่เขาเรียกว่ารถเครื่อง นะครับ ขึ้นเทิกนะครับก็หมายถึงว่า ขึ้นเนินนะครับชาวบ้านเพชรบุรีเขาจะเรียกว่าเทิกนะครับ ภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรี ก็ คลิปนี้ก็พอ เท่านี้นะครับเรามาติดตาม คำต่อไปในคลิปหน้าในภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรีกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ